เจ้าพ่อแห่งฟรีคิก ราฮีม สเตอร์ลิง เท้าโคตรช่างทองครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มีกับช่องคันปากฟุตบอลนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของราฮีมสเตอร์ลิงนะครับ โอ้โห ถือว่าช่วงนี้พี่แกนั้นเป็นแบ็คแฮมสเตอร์ลิง2ครับ ถือว่ายิงฟรีคิกทีไรไม่พลาดนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบโอ้โหเท้าช่างทองจริงๆนะก็ก่อนที่ไปรับชมรับฟังนะครับ ฝากทุกคนกดติดตามช่องคันปากฟุตบอลช่องเล็กๆน้อยๆของผมคนนี้หน่อยนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็หนึ่งเลยคืออะไรโอ้โหตอนนี้นะครับเราก็น่าจะเป็นอันที่เข้าใจกันนะครับว่าสเตอร์ลิงนะครับเป็นคนที่ยิงฟรีคิกคมที่สุดของเชลซีนะครับโอ้โหเรื่องนี้คือเราก็ นั่นแหละอย่างที่เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมซ้ายเนี่ยมุมที่เจ้าตัวถนัดในเกมไม่ว่าจะเป็นเกมนิวคาสเซิลหรือแม้แต่เกมที่เจอกับเพสตันเนี่ย ถามหน่อยกำแพงปิดขนาดนั้นน่ะโอ้โหคือแบบการฝึกซ้อม1และการฝึกซ้อม2ฝีเท้า3ความมีประสบการณ์4ความสามารถเฉพาะตัวของสเตอร์ลิงเองที่ยิงแบบนั้นได้โอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่แบบผมดูนะเกมนั้นผมนึกว่าเอ้ยมันอาจจะยิงเล่นๆอาจจะยิงไม่ได้ลุ้นอะไรมากมั้งทำฟาวล์ สุดท้ายสเตอร์ลิงครับ ยิงปั่นแบบโอ้โห มุมซ้ายแบบโอ้โหผู้รักษาประตูของเพสตันนี่หมดสิทธิ์เซฟเลยนะ คือแบบพุ่งไม่ทันฮะกำแพงตั้งอยู่มุมซ้ายแต่ประตูมันอยู่มุมขวาไง แล้วสุดท้ายสเตอร์ลิงก็ยิงเข้านี่แหละมันคือแบบ ฝีเท้าของพี่แกจริงอันนี้คือเราก็ต้อง ยอมรับและเราก็ต้องให้เครดิตนะเพราะว่านักเตะเนี่ยเวลามันทำดี ถ้าเราไม่ใจร้ายเกินไปเราก็ต้องให้เครดิตสเตอร์ลิงมันเหมือนกันว่า หลังๆมาเนี่ยการยิงฟรีคิกของเจ้าตัวเนี่ยถือว่าเป็นอันตรายและทำผลดีให้กับทีมได้บ่อยๆครั้ง ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องที่อะไรที่ผมชอบมากเลยนะเพราะว่าโอ้โหก่อนหน้านี้ ถามหน่อยคนที่ยิงฟรีคิกของผมเนี่ยมีใครบ้าง ถ้าให้ผมนึกนะถ้าเอาแบบคมๆเลยนะ ยังมองไม่ออกว่ะ ถ้ามองนะมาร์กอสอลองโซอะมาร์กอสอลองโซแต่ ตอนนี้เขาก็ออกไปแล้วเขาไปอยู่บาร์ซ่าซึ่งตอนนี้นะเชลซีตอนนี้ก็ยังเป็นสเตอร์ลิงครับที่มาสานต่อซึ่งอันนี้ผมดีใจแทนจริงๆนะที่ยิงได้ขนาดนี้นะครับ2เลยคืออะไร2เลยสเตอร์ลิงเนี่ย เวลาการจี้ตัวต่อตัวนะครับอันนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับสเตอร์ลิงถือว่าเป็นเดอะแบกของเกมรุกเลย พูดถึงของการจี้ตัวต่อตัวก่อน การที่สเตอร์ลิงได้ลงสนามไม่ว่าจะเป็นปีกขวาก็แล้วแต่แหละปีกซ้ายก็แล้วแต่แหละแล้วมันจะมีช่วงหนึ่งนะที่กลางเกมหรือว่า ไปปลายเกมอ่ะที่เจอกับเพสตันอ่ะสเตอร์ลิงมีการสลับกับมูดิกด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามูดิกนั้นโอ้โหเจอฝ่ายตรงข้ามซ้อน2มูดิกแม่งไปไม่เป็นเว้ย มูดิกไม่รู้ว่าโอ้โหเจอสถานการณ์กดดันแบบนี้เจอแบบฝ่ายตรงข้ามรับลึกแบบนี้มูดิกไปไม่เป็นแต่พอสเตอร์ลิงนั้นได้เปลี่ยนฝั่ง เฮ้ยสเตอร์ลิงแม่งจี้ตัวต่อตัวเหมือนตอนอยู่ปีกขวาเลยแล้วสเตอร์ลิงนะครับในเกมนี้นะเป็นคนที่ได้ MVP และเป็นคนที่แอสซิสต์ได้ สถิติเรตติ้งของสเตอร์ลิงนะครับในเกมนี้นะครับทำไป 9.6 ซึ่งมากที่สุดในทีมและไม่มีใครเทียบเท่าได้ไป 1.6 โอ้โหถือว่าอันนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมหากาพย์จริงๆนะครับขนาดฮูสกอร์เขายังเห็นแล้วทำไมแฟนบอลอย่างเราจะไม่เห็นล่ะครับว่า เฮ้ยสเตอร์ลิงตอนนี้การจี้ตัวต่อตัวเนี่ยและเห็นไหมหลายๆครั้งหลายๆจังหวะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบ็คฝ่ายตรงข้ามหรือแม้แต่กองหลังฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเอาสเตอร์ลิงไม่อยู่เว้ย ด้วยความเร็วของเขาด้วยความคล่องตัวของเขา และลูกเก่าประสบการณ์ลูกหลอกเนี่ยเห็นไหมแบบเวลาหยุดอยู่ใช่ปะทำเป็นจะเลี้ยงล็อกเข้าในแต่สุดท้าย แตะบอลยาวไป เส้นปากประตูของฝ่ายตรงข้ามแล้ววิ่งแซงอ่ะไอ้ที่แล้วล็อกไปเปิด ถือว่าเป็นอะไรที่แบบนี่แหละคือประสบการณ์และนี่แหละคือความสามารถเฉพาะตัวของสเตอร์ลิงอันนี้คือเราก็ต้องชมเหมือนกันว่าเจ้าตัวนั้น ถือว่าทำได้ดีและมันก็ดีมากๆด้วยอ่ะผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดเทียบได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมูดิกพาเมอร์โบย่าเนี่ย3แนวรุกเนี่ยสู้สเตอร์ลิงไม่ได้สักคนจริงๆเพราะอะไรเพราะว่าสเตอร์ลิงนั้น เก่าที่สุดมีประสบการณ์มากที่สุดนะครับนี่คือข้อ2นะครับ3เลยคืออะไร3เลยคืออย่างที่ผมบอกไปคร่าวๆนะครับว่าสเตอร์ลิงเนี่ยเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวา และตอนประสานงานกับเพื่อนเนี่ยเสือกประสานงานกันได้เกือบทุกคนด้วยและดีด้วยนะทุกคนครับ คือแบบ โอ้โหเวลาเล่นปีกขวาเนี่ยการประสานงานกับมอยเซสไกเซโดหรือแม้แต่อิลคีกิลคิดเด็กดาวรุ่งวัย18ของเราเนี่ย ประสานงานฝั่งขวาได้ดีและ หลายๆครั้ง หลายๆรอบนะครับเล่นกันได้ดีด้วยแล้วกับโคพาเมอร์เนี่ยโอ้โหโอเครู้แหละว่าโคพาเมอร์นั้นเป็นกลางรุกเป็นตัวกลางคอยประสานงานกับเพื่อนทั้งสองฝั่ง แต่กับสเตอร์ลิงโคพาเมอร์ก็ยังทำกันได้ดีเว้ย และไม่ใช่แค่ฝั่งขวามาที่ฝั่งซ้ายกันบ้างมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมบอกไปข้างต้นว่าสเตอร์ลิงนั้นสลับกับมูดิกเล่นปีกซ้ายปีกขวาแล้วตอนสเตอร์ลิงเล่นปีกซ้าย ก็เสือกเล่นดีกับมอยไม่ใช่กุสโตอีกประสานงานกับกุสโตได้อีกไม่ว่าจะเป็นการทำชิ่งหรือแม้แต่การโยนบอล ได้หมดเลยหรือแม้แต่การรับบอลจากกุสโตเนี่ยสเตอร์ลิงดูเหมือนว่าจะรู้ใจกันโอเครู้แหละว่าซ้อมด้วยกันแต่ โอ้โหหลักๆแล้วสเตอร์ลิงมันเป็นปีกขวาไงทุกคนคือแบบมันยากมากนะครับที่จะเข้าใจกันแบบรู้ใจถึงแบบทรวงอกถึงไส้กันขนาดนี้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่โคตรยอดเยี่ยมและกับโบย่า ขออย่างหนึ่งโบย่าอันนี้คือเราโอเครู้แหละว่ามันไม่ได้เห็นการประสานงานกันสักเท่าไหร่ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าโบย่านั้นฟอร์มตกด้วยช่วงแรก ไม่ค่อยลงมารับบอลไม่ค่อยโอ้โหยืนปักอยู่กับที่อ่ะซึ่งณจุดนี้มันก็เลยเป็นเหตุที่สเตอร์ลิงกับโบย่านั้นไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่แต่กับแบ็คขวาแบ็คซ้ายเนี่ยสเตอร์ลิงถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็เอนโซ ก็ถือว่าเล่นกันได้ด้วยการรับบอลหลายๆครั้งเนี่ย ถือว่ารู้ใจกันรู้งานกันและเวลารับบอลกันปากประตูของเพชรตันเนี่ยดูเหมือนว่าจะรอดูจังหวะและจังหวะไหนควรส่งควรจ่ายแม่งรู้ใจกันด้วยและการส่งของสเตอร์ลิงนะครับคือผมจะบอกให้ว่าการปั้นเกมการปั้นจังหวะให้เพื่อนเนี่ยสเตอร์ลิงแม่งก็ยังทำได้ดีอีกและเกมนี้สเตอร์ลิงนั้นก็ทำไป1แอสซิสต์ให้กับเอนโซ แต่ลูกนั้นเราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นลูกคุกิกเนาะแต่สุดท้ายท้ายที่สุดอะที่เอนโซมันยิงได้อะ เราก็ต้องชมคนล็อกไปข้างในและเลี้ยงหลบข้างในด้วยก็คือสเตอร์ลิงนั่นเองนะครับนี่แหละคือความโหดของเจ้าตัวนะ4เลยคืออะไร4เลยคือสเตอร์ลิงนะครับขยันชอบลงมาช่วยเกมรับอยู่บ่อยครั้ง อันนี้คือเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับไม่ใช่แค่เกมเพสตันอย่างเดียว เป็นเกมที่เจอกับ ทางด้านของนิวคาสเซิลบ้างลูตันบ้างคริสตัลพาเลซบ้างวูฟบ้าง ทุกๆครั้งทุกๆจังหวะนะครับส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นที่แท็กติกของโปเชติโน่แต่อีกส่วนหนึ่งมันก็เป็นที่นักเตะด้วยอันนี้คือเราก็ต้องให้เครดิตด้วยอีกหนึ่งเครดิตเลย เพราะว่าเวลาถ้าคุณมารับบอลและคุณช่วยขยันวิ่งไล่แดนกลางเนี่ยสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามนั้นจะปั่นป่วนก็คืออะไรสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามนั้นจะปั่นป่วนมากที่สุดก็คือแดนกลางนั้นจะส่งบอลกันได้ยากและจะขึ้นเกมกันได้ยากมากขึ้นไอ้จังหวะที่จะแบบโต้กลับที่เป็นเร็วเนี่ย จากรับเป็นลุกเนี่ยเวลาแดนกลางมันไม่โล่งอ่ะทุกคนนึกออกปะ แดนกลางนั้นมันจะเล่นได้ยากสำหรับฝ่ายตรงข้ามและนี่แหละผมเห็นสเตอร์ลิงนั้นมาไล่บอลอยู่บ่อยครั้งแล้วพอไล่บอลได้นะ เจ้าตัวนั้นพยายามที่จะเอาบอลขึ้นไปหน้าเองด้วยถือแบบไอ้เหี้ยนี่มึงอายุเยอะแล้วนะแต่ก็ไม่ได้แค่เยอะขนาดนั้นเข้าใจปะมันเป็นอายุแบบโอ้โหเกือบเกือบปลายอ่ะแต่ก็ยังไม่ได้ปลายแต่ยังมีความฟิตอยู่อ่ะ ความจัดจ้านเนี่ยอันนี้คือเราก็ต้องยกให้เจ้าตัวและความขยันก็เหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปว่า เจ้าตัวนั้นเป็นจุดเด่นและก็เป็นจุดดีในจุดนี้และเป็นสิ่งที่เชลซีนั้นต้องการคนขยันแบบนี้อยู่แล้วนะครับ สุดท้ายเลยคืออะไรสุดท้ายเลยนะครับก็นี่แหละ คือทำไมเชลซีต้องเสริมตัวที่มีประสบการณ์ไม่ใช่เอาแต่เด็ก อันนี้คือเราก็น่าจะเห็นภาพกันชัดเจนและไม่ใช่แค่ผมแหละ เป็นทุกๆคนนะครับว่า เชลซีนั้นควรจะเสริมตัวประสบการณ์อย่างสเตอร์ลิงมาบ้าง อย่างมูดิกโอเคเรารู้แหละว่าแม่งเด็กมีแวว เด็กมีใจเด็กขยันเด็กฝึกซ้อมแต่สุดท้ายในท้ายที่สุดอะครับ มูดิกยังไงก็เป็นเด็กอยู่มูดิกยังไงก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์ใน บอลหลายๆรายการมันไม่ได้มีประสบการณ์มากเท่าสเตอร์ลิงอ่ะเข้าใจปะสเตอร์ลิงเนี่ยโอ้โหผ่านมือเป๊ป กวาร์ดิโอล่าผ่านแท็กติกการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นเควินเดอร์บอยฟิลโฟเดนอะไรต่างๆนานาสเตอร์ลิงแม่งผ่านได้หมดและสเตอร์ลิงเนี่ยมีประสบการณ์กลายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นแชมป์เกือบทุกแชมป์แล้วว่ะ นี่แหละคือประสบการณ์อย่างที่เราพูดไปซึ่งมูดิกณจุดนี้ก็ยังไม่ได้มี ซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่เชลซีต้องเสริมอย่างโคพาเมอร์ยกตัวอย่าง โอเครู้แล้วว่าเล่นกับเป๊ปแต่สุดท้ายท้ายที่สุดโคพาเมอร์ก็ยังเป็นดาวรุ่งอยู่อ่ะเข้าใจปะมีแววโหดเป็นตัวแบกของเชลซีอีกตัวหนึ่งแล้วกันสลับแนวรุก แต่อย่างที่ผมบอกไปท้ายที่สุดแล้วโคพาเมอร์ยังไงก็เป็นเด็กอยู่ดีโบย่าก็ยังเป็นเด็กไกเซโดก็ยังเป็นเด็กเอนโซก็ยังเป็นเด็ก ทุกๆคนก็ยังเป็นเด็กอยู่ครับนี่แหละมันคือเหตุผลว่าทำไมเวลาแบบไอ้เกมที่แบบเจอความกดดันมากๆเนี่ยเจอทีมใหญ่ๆเนี่ยแมนยูลิเวอร์พูลสเปอร์อาร์เซนอลแมนซิตี้เนี่ย คุณต้องการตัวที่แบบแบกรับความกดดันให้ดีเท่าสเตอร์ลิงให้ได้ และนี่แหละมันเป็นที่เหตุผลว่าทำไมตลาดมกรานะครับผมถึงอยากให้เชลซีนั้น เสริมตัวประสบการณ์มาบ้าง ไม่ต้องเอาอายุแบบโอ้โห20ก็ได้ มึงเอาอายุประมาณ24อะ23 24 25เนี่ยเอาให้มันแบบเคยเล่นแบบบอลยุโรปบอลยูฟ่าอะไรพวกเนี้ยอันนี้คือผมก็เป็นเรื่องที่แบบพึงพอใจแล้วแต่ณจุดนี้ก็ต้องรอดูกันแล้วกันว่าเชลซีนั้น จะคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับเรื่องอายุนักเตะและเรื่องประสบการณ์นะครับซึ่งผมมองว่าประสบการณ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญจริงๆและมันเห็นได้จากสเตอร์ลิงคนนี้ครับเท้าช่างทองราฮีมสเตอร์ลิง